สวัสดีพี่น้องทุกคนอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้เฉลยข้อสอบกพเนาะ E-exam รอบวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาเป็นเงื่อนไขภาษานะครับผม ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนื้อหาจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามกัน ผมต้องขอโทษพี่น้องที่มาดูในไลฟ์นี้ด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอ่อคอมพิวเตอร์ผมอะเป็นอะไร หรือว่าอินเทอร์เน็ตผมเป็นอะไรเหมือนกัน ผมพยายามแก้แล้ว ตอนไลฟ์มันภาพตัวผมเองอะมันกระตุก แต่ว่าเสียงอะมันยังพอได้อยู่พี่น้องครับ เอ่ออดทนกับมันนิดนึงนะ แต่เดี๋ยวผมเอาไปแปะไว้ให้ใน YouTube อันนั้นน่ะจะไม่ไม่กระตุกแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวผมอัดวิดีโอไว้ให้ด้วยเนาะ โอเคครับ วันนี้เราไปเริ่มกันเลยนะ พี่น้องครับไป เอ่อรอบของวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้นะ เขาบอกไว้ว่า มีเพื่อนร่วมชั้นเรียนเนาะสิบคน ประกอบด้วย มันมีแต่จอจานนะพี่น้องนะ ไอตระกูลจอจานทั้งหมด ใช่แล้วครับ มันกระตุกกระตุกครับ อืม ไม่แก้ไม่ถูกจริงๆ แต่ว่าวันนี้ไม่อยากเลื่อนไลฟ์แล้วอะ่ะ <laughs> เออ เดี๋ยวค่อยไปแก้กันตอนหลังนะครับ เออเป็นครับ อ่ะพี่พี่น้องฟังผมก่อน ภาพอะครับ อันเนี้ยภาพมันกระตุก แต่ว่าเสียงกระตุกไหมเออ ภาพกระตุกครับ เพราะว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า วันนี้มันเป็นที่อินเทอร์เน็ต หรือว่ามันเป็นที่คอมผมเนี่ยพี่น้อง เออ มันเป็นมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วพี่น้องครับ แต่ว่าด้วยตัวเสียงเนี่ยมันยังพอได้อยู่เนาะ เสียงยังพอได้อยู่ อ่ะ โอเคนะครับ โอเค เอ่อ น่าจะแค่พอรู้เรื่องกันนะ วันนี้นะ The show must go on เรายังต้องไปกันนะพี่น้อง โอเคนะ เออ ขออภัยจริงๆนะครับ เสียงปกติแต่ภาพกระตุกเนาะ โอเค ขอบคุณมากๆเลยครับ อ่ะ มาพี่น้องครับ เอ่อ วันนี้ยังไงก็มาเริ่มทำกันเลยแล้วกันเนาะ เขาบอกว่าอะไรครับพี่น้อง เขาบอกว่า จิว จู จอย จอม จ๊ะ จอด แจ๋มจ๋า แจ๋ว และก็จิ๋วเนี่ย เขายืนล้อมกันเป็นวงกลมเนาะ เออ พอเขายืนล้อมกันเป็นวงกลมเนี่ยครับ เรียงตามลำดับเข็มนาฬิกา หันหน้าเข้าหากันด้วยพี่น้อง ตอนเนี้ยเรารู้แล้วครับว่าเรื่องราวของเรา มันคือคนสิบคนเนาะ ยืนล้อมกันเป็นวงกลมแบบนี้พี่น้องอ่ะยืนล้อมกันเป็นวงกลมแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะให้หาลำดับเนาะ ว่าใครอยู่ตรงไหนอะไรยังไงบ้างโอเค <laughs> มี ได้อยู่ครับกระตุกก็เรียนได้โอเคครับขออภัยจริงๆนะ <laughs> โอ้โหหรือไทยกลางบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปซื้อคอมใหม่ <laughs> โอเคครับนี่แหละครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการในชีวิตผมนะทุกคนดูกันไว้นี่แหละหรือไทยการนี่แหละ <laughs> แฟนผมเองขอบคุณมากๆนะนี่เพื่อทุกคนเลยเห็นไหมใจปั้มขนาดไหนโอเคครับในที่เนี้ยพอมันมีคนอยู่สิบคนเนาะและเขาก็เริ่มมาเป็นเงื่อนไขกันแล้วว่าจอยยืนเป็นคนที่หนึ่งติดกับจ๋า จ๊ะอยู่ระหว่างจิวกับจอร์จ จอมยืนติดกับจู แล้วก็อะไรต่างๆนานาเนี่ยพี่น้องเสร็จแล้วก็มีข้อสรุปเนาะไปพี่น้องครับ ข้อเนี้ยเอ่อพอหลังจากเราได้กลุ่มข้อมูลแล้วเนี่ยสังเกตนะครับว่าข้อมูลของเราเนี่ยไม่ได้มีอะไรวุ่นวายเท่าไหร่เลยเออไม่ได้มีอะไรวุ่นวายเท่าไหร่เลยก็มีแค่นี้เอง เสร็จแล้วผมเนี่ยจะ ทำการวาดรูปแล้วนะแน่นอนครับพี่น้องครับถ้ามันมีคนอยู่สิบคนแล้วยืนเป็นวงกลมผมก็จะวาดเนี่ยวงกลมมาหนึ่งอันปุ๊บ เสร็จแล้ววงกลมวงนี้ครับอ่ะเริ่มเลยคนที่หนึ่งคนที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าและก็สิบเห็นไหมเนี่ยผมอะเขียนไว้ละเออว่ามันมีอยู่สิบคนคราวนี้ผมก็เริ่มมาดูแล้วครับว่าอะไรเป็นอะไรบ้าง อะไรบ้างครับที่แน่นอนอันดับแรกเขาบอกว่าจอยยืนเป็นคนที่หนึ่งติดกับจ๋าพี่น้องครับเออคำว่าติดกับจ๋าเนี่ยมันมีความหมายว่าจอยเนี่ย อาจจะอยู่ซ้าย จ๋าเนี่ยอาจจะอยู่ขวาก็ได้หรือ จ๋าเนี่ยครับอยู่ซ้ายและจอยอยู่ขวาก็ได้แต่ทั้งสองคนนี้ต้องติดกันแน่นอนนะพี่น้องเนาะเขาบอกมาคนแรกเลยครับว่าจอยเนี่ยยืนเป็นคนที่หนึ่งอะจอยอยู่นี่ผมเขียนไว้ก่อนเลยจอย ดังนั้นตัวจ๋าเนี่ยถ้ามันจะต้องติดกับจอยเนี่ยอยู่ได้สองฝั่งถูกไหมจ๋าอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ หรือจ๋าอาจจะมาอยู่ตรงนี้ก็ได้โอเคไหมครับแสดงว่าข้อความที่หนึ่งแน่นอนเนาะแล้วเราก็ เอ่อ หมดมันออกไปนะครับโอเค เสร็จแล้วนะพี่น้องนะครับเขาบอกต่อไปว่า จ๊ะนะครับอยู่ระหว่างจิวกับจอร์ดอ่ะเนี่ยไอข้อความตรงนี้แหละตัวจ๊ะเนี่ยครับพี่น้องครับจ๊ะเนี่ยอยู่ตรงกลางนะ จิวกับจอร์ดเนี่ยมันจะต้องสลับกันสองฝั่งนี้อันนี้คือจิวอันนี้คือจอร์ด อ่าสองคนเนี่ยสลับกันได้แต่ขอให้จ๊ะอยู่ตรงกลางแต่ว่าสองคนเนี่ยสามคนเนี่ยมันอยู่ตรงไหนในเนี้ยก็ยังไม่รู้เหมือนกัน โอเคไหมพี่น้องยังอยู่ตรงไหนไม่รู้ตรงเนี้ยผมจะเอาเก็บไว้ก่อนนะครับเสร็จแล้วไปอีกอันหนึ่งนะเขาบอกว่า จอมยืนติดกับจู และจอมอยู่ทางขวาของจ๋าเนี่ยพี่น้อง แสดงว่าเจ้าจอมเนี่ยครับอ่ามาดูตรงนี้กันเนาะ จอม จอมกับจูเนี่ยเขาติดกันถูกปะ เสร็จแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นจูขึ้นก่อนแล้วค่อยจอมแบบนี้ก็ได้แต่เขามีเงื่อนไขว่าจอมเนี่ยครับต้องอยู่ทางขวาของจ๋า พี่น้องครับคราวนี้ในเรื่องของวงกลมเราเอ่อจินตนาการเพิ่มนิดหนึ่งว่า อันไหนคือซ้ายอันไหนคือขวาถ้าเกิดเรากำลังมองกันเข้าไปด้านในมองเข้าไปด้านในมองเข้าไปด้านในสังเกตนะครับว่าอะไรก็ตามที่ทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้เราจะเรียกว่าทางขวา อะไรก็ตามที่ไปตามเข็มนาฬิกาแบบนี้จะเป็นทางซ้ายนึกออกไหมเนี่ยมือขวาอยู่นี่นะมือซ้ายอยู่นี่นะโอเคนะดังนั้นเนี่ยถ้าเจ้าจอมเนี่ยครับจะต้องอยู่ทางขวามือของจ๋าแสดงว่าจ๋าอยู่ตรงนี้จอมเนี่ยจะต้องมาทางขวาแบบนี้ถูกไหมนี่จอมอยู่นี่ อ่าจอมอยู่ตรงนี้เนาะโอเคครับพี่น้องครับดังนั้นเนี่ยเจ้าจ๋าเนี่ยที่อยู่ติดกับจอยเนี่ยจะเป็นตัวทางฝั่งนี้ไม่ได้เด็ดขาดนี่เราก็ลบลบไปอ่าพอเราลบเสร็จปุ๊บเรียบร้อย ต่อไปเลยครับเสร็จแล้วครับพี่น้องเขาบอกว่าตัวจอมเนี่ยยืนติดกับจูถูกไหมซึ่งจอมเนี่ยฝั่งหนึ่งติดกับจ๋าไปละอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องมาติดกับจูถูกปะดังนั้นเนี่ยก็เป็นคนที่ถัดออกมาทางขวาเนาะตอนเนี้ยเราใช้ตัวละครตัวไหนลงไปแล้วบ้างครับ เรามีจอยนะลงไปแล้วอ่ะจอยลงไปแล้ว จ๋าลงไปแล้วเนาะจ๋าลงไปแล้ว จอมกับจูก็ลงไปแล้วเนาะอ่ะจูไป จอมไปไหนอ่ะจอมก็ไป ต่อไปครับพี่น้องครับเขาบอกว่าอะไรกันต่อตรงนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยเขาบอกว่าแจ๋วยืนในลำดับที่ห้าแจ๋วอยู่นี่นี่แจ๋ว อ่ะโอเคนะเนี่ยมันเสร็จอยู่แค่นี้เนาะแต่พี่น้องครับสังเกตเห็นไหมครับว่าเออมันมีอยู่หนึ่งข้อความที่เรายังลงกับมันไม่ได้ อ่าก็คือนี่แหละ จะอยู่ตรงกลางระหว่างจิวกับจอร์ดจะอยู่ตรงกลางโอเคไหมแต่เห็นไหมครับว่าพื้นที่ที่เหลืออยู่สองอันเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่าพื้นที่เลขหกกับเลขเจ็ดเนี่ยเออเป็นที่ที่จะให้จิวกับจวดจวดเนี่ยมาอยู่มันอยู่ไม่ได้ถูกป่ะเพราะตรงเนี้ยมันต้องมีสามคนถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยไอตัวจ๊ะเนี่ยครับนี่มันมีตำแหน่งอยู่ตำแหน่งหนึ่งที่มันสามารถอยู่ด้วยกันสามคนได้ดังนั้นเนี่ยเลขสามเนี่ยครับมันคือตัวจ๊ะละ แต่อีกสองคนที่เหลือนี่แหละพี่น้องถ้าตำแหน่งที่สองเป็นจิวเนาะ ตำแหน่งที่สี่ก็ต้องเป็นจวด โอเคไหมครับหรือก้อนเนี้ยสลับกันได้อย่างอิสระเลยนะครับถ้าตำแหน่งที่สองเป็นจวด เป็นจอร์ดเออเป็นจอร์ด ตำแหน่งที่สี่ของเราก็ต้องเป็นจิวนะครับนี่อ่าเป็นจอร์ดนะโอเคดังนั้นเนี่ยเออเราเนี่ย จะจิวกับจอร์ดเนี่ยใช้ไปแล้วนะจะ จอร์ด แล้วก็จิ๋วแล้วก็จิวอ่ะจิวใช้ไปเสร็จเรียบร้อยดังนั้นพี่น้องครับ เราเหลือคนอยู่อีกแค่กี่คนเท่านั้นอ่ะแจ๋วก็ไปแล้วด้วยนะแจ๋วไปแล้วด้วยนี่แจ๋วตรงนี้ไปแล้วด้วยเราเหลือแค่สองคนถูกไหมพี่น้องสองคนตรงเนี้ยก็คือแจ๋มกับจิ๋วเนาะเออชื่อมันงงๆนิดนึงดังนั้นน่ะแจ๋มกับจิ๋วเนี่ยมีพื้นที่ให้ลงอยู่แค่สองตำแหน่งเท่านั้นถ้าเจ็ดเป็นแจ๋ม หกก็ต้องเป็นจิ๋วถูกไหมครับ หรือในกรณีอีกฝั่งหนึ่งถ้าเจ็ดเนี่ยเป็นจิ๋ว หกก็ต้องเป็นแจ่มนะพี่น้องเนาะโดยที่พี่น้องสังเกตเห็นไหมครับว่าเจ้าสองคนเนี่ยที่มันสลับกันเนี่ยของสองก้อนเนี่ยของสองก้อนอันเนี้ยไม่ได้เกี่ยวโยงกันเลยนะครับคือไม่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันอ่า โอเคจอร์จจอร์จใช่ครับจอร์จเออผมบอกแล้วครับว่าชื่อมันงงนิดหนึ่งดังนั้นครับพี่น้องผมก็จะเขียนตารางเขียนรูปมาได้ประมาณนี้เนาะโอเคผมก็ เขียนเป็นรูปสวยงามมาให้พี่น้องลักษณะแบบนี้เลยนะครับพี่น้องครับไปที่เหลือครับเราไปทำโจทย์กันดีกว่า อันดับแรกครับเขาบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่าจอมอยู่ในลำดับที่เก้าจริงหรือไม่จอมอยู่ไหนจอมอยู่เก้าเนาะเอาจอมอยู่เก้าจริง เขาบอกว่าอะไรครับจ๋าอยู่ระหว่างจอยกับจอมจ๋าอยู่ไหนจ๋าอยู่นี่อยู่ระหว่างจอยกับจอมอ่ะเห็นไหมอยู่กันระหว่างพอดีเลยดังนั้นข้อนี้พูดถูกต้องนะครับดังนั้นพี่น้องครับถ้าถูกทั้งคู่เนาะเออเราเราจะฝนเลขหนึ่งกันนะครับผมอ่า ข้อหนึ่งจริงนะครับข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง จริง หนึ่งจุดสอง ก็จริงเนาะโอเคไปพี่น้องครับไปต่อกัน ข้อที่สองครับเขาบอกว่าแจ๋วอยู่ติดกับจ๊ะจริงหรือไม่แจ๋วอยู่ไหนครับแจ๋วอยู่ตรงนี้ ติดกับจ๊ะจริงหรือไม่ครับนี่จ๊ะอยู่ตรงนี้เขาไม่ได้ติดกันเลยถูกไหมเนี่ยไม่ติดกันเลยแสดงว่าข้อความเนี้ยเขาพูดผิดก่อนเนาะพี่น้องเนาะโอเค เสร็จแล้วเขาบอกว่าอะไรอีกครับเขาบอกว่าจิ๋วเนาะ อยู่ติดกับจอร์จจริงไหมครับจิ๋วอยู่ไหนจิ๋วจิ๋วนี่อ่ะจิ๋วเนี่ยเขาสามารถอยู่ได้สองตำแหน่งไม่เจ็ดก็หก แต่จิ๋วเนี่ยครับต่อให้อยู่เจ็ดหรือหกก็ตามเขาไม่มีทางมาติดอยู่กับจอร์จได้แน่นอนถูกไหมครับเพราะว่าจอร์จเนี่ยอยู่ได้สองกับสี่นะเนี่ยสองกับสี่เท่านั้นโดยมีแจ๋วเนี่ยครับขั้นอยู่ตรงกลางแสดงว่าจิ๋วเนี่ยไม่มีทางติดกับจอร์จได้เลยดังนั้นข้อนี้ครับมันตอบมันเขาพูดผิดเนาะถ้าผิดทั้งคู่เวลาฝนฝนเลขสองนะครับผมอ่าเก็บมาหนึ่งแต้มได้เลยครับอ่า เท็จทั้งคู่นะครับฝนเลขสองนะอ่าต่อไปนะพี่น้องครับ อันถัดไป อืม โอเคครับพี่น้องข้อที่สามครับเขาบอกว่าถ้าแจม อยู่ติดกับจู นี่ แล้วจิ๋วจะอยู่ติดกับแจ๋วโอ้โหชื่อปวดหัวเหลือเกินแจมอยู่ไหนก่อนดีกว่าแจมนี่แจมอยู่นี่ นะแจมอยู่ตรงนี้ ถ้าแจมเนี่ยอยู่ติดกับจูความหมายก็คือแจมเนี่ยต้องติดกับจูตรงนี้นะ แสดงว่าโอเคครับถ้าแจมเนี่ยเป็นสีเขียว อยู่เลขเจ็ดแสดงว่าจิ๋วไม่ใช่และเลขเจ็ด ถ้าจิ๋วไม่ใช่เลขเจ็ดแสดงว่าจิ๋วก็ต้องเป็นเลขหกอ่ะเป็นแบบนี้นะ อ่านี่เขากำหนดให้เป็นแบบนี้เสร็จแล้วครับ จิ๋วจะอยู่ติดกับแจ๋วพอดีเป๊ะเลยเห็นไหมนี่ ถ้าแจมติดกับจูจิ๋วก็จะติดกับแจ๋วพอดีดังนั้นข้อนี้พูดถูกต้องนะครับ ข้อถัดไปครับเขาบอกว่า ถ้าจิวนะติดกับจอยจิวอยู่ไหนอะจิวอยู่นี่ จิวเนี่ยถ้าอยู่เลขสองเลขสองก็เลขสี่ก็ต้องเป็นจอร์จเห็นไหมครับหรือว่า ถ้าเขาบอกว่าจิวถ้าติดกับจอยแสดงว่าจิวเนี่ยติดกับจอยก็คือติดกันกับเลขหนึ่งเนาะดังนั้นเนี่ยคือจิวเนี่ยอยู่เลขสองแล้วจอร์จก็ต้องไม่ใช่เลขสอง ถ้าจอร์จไม่ใช่เลขสองจอร์จก็ต้องเป็นเลขสี่และจิวของเราเนี่ยก็ต้องโดนตัดทิ้งออกไปที่เลขสี่ เขาบอกว่าอะไรครับ แล้วตัวจิ๋วเนี่ยครับอ่าจะอยู่ติดกับจูพี่น้องตรงนี้ระวังดีๆสังเกตเห็นไหมครับว่าผมบอกแล้วว่าไอ้คู่เนี้ย มันเป็นอิสระกับคู่ข้างล่างไม่ได้เกี่ยวกันเลยถูกไหมพี่น้องจริงๆแล้วเนี่ยต่อให้เจ้าจิวเนี่ยเออเจ้าจิวเนี่ยอยู่ติดกับจอยก็เถอะ มันก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรกับเจ้าจิ๋วเนี่ย ถูกปะว่ามันอาจจะอยู่ติดกับจูก็ได้หรืออาจจะอยู่ติดกับแจ๋วก็ได้ ดังนั้นครับพี่น้องครับข้อนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าจะให้พูดกันจริงๆเนาะเออ ถ้าจะให้พูดกันจริงๆข้อนี้เนาะมันถูกไปแล้วหนึ่งเอ่อมันไม่ได้ถือว่าถูกนะครับอันนี้ เราก็จะต้องตอบกับมัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมเหนื่อย ผมเพิ่งเป็นโควิดกลับมาพี่น้องมันเหนื่อยจริงๆผมเพิ่งรู้ว่ามันเหนื่อยมากๆเลยอืม เห็นไหมครับว่าถ้าเกิดอันนี้เกิดขึ้นมาแต่อีกอันเนี่ยมันอาจจะจริงครึ่งหนึ่งก็ได้ หรือมันอาจจะเป็นเท็จก็ได้เห็นไหมครับว่าเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นจริงหรือเป็นเท็จเนาะ ดังนั้นครับข้อนี้มันคือไม่แน่ชัดนะพี่น้องนะเออนี่แหละดังนั้นข้อสามนะครับจริงอันหนึ่งไม่แน่ชัดอันหนึ่งเวลาฝนนะครับฝนเลขสี่เนาะ อ่าไม่แน่ชัดถูกต้องนะครับอ่าไปไปต่อกันนะพี่น้องนะวันนี้ภาพกระตุกนิดหนึ่งขออภัยนะผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรผมพยายามแก้มาแล้วแหละ <laughs> อ่ะต่อกันนะครับ ข้อที่สี่เขาบอกว่าไม่มีทางที่จอร์จเนี่ยจะอยู่ระหว่างจ๊ะกับแจ๋วจ๊ะอยู่ไหนก่อนจ๊ะอยู่นี่ แจ๋วอยู่ไหนก่อนอ่านี่แจ๋วอยู่ตรงนี้โอเคไหมครับพี่น้องฟังดีๆเขาบอกว่าจอร์จเนี่ย ไม่มีทางที่จะมาอยู่ระหว่างสองคนนี้ได้เลยแต่จริงๆแล้วมีโอกาสอยู่ได้ไหมครับ มีโอกาสอยู่ได้ถูกไหมเนี่ยคำพูดเนี้ยไม่มีทางเนี่ยแต่จริงๆแล้วมีโอกาสอยู่ได้นะ เออมีโอกาสอยู่ได้เลยโอเคไหมดังนั้นเนี่ยกรณีไหนครับกรณีที่จอร์จอยู่เลขสี่แต่จิวเนี่ยอยู่เลขสองโอเคป่ะดังนั้นข้อนี้เขาพูดผิดนะครับผมอ่า จิวกับจิวสลับกันเฉยเลยใช่ครับมันไม่รู้จะเอาชื่อไหนมาแล้ว <laughs> มันใกล้เคียงกันมากเลยครับเขาบอกว่าอะไรครับจอร์จและจ๊ะอยู่ติดกันไหมจอร์จอยู่ไหนจอร์จอยู่นี่ พี่น้องสังเกตดีๆ จอร์จของเราเนี่ยถ้าจอร์จอยู่เลขสี่ จิวอยู่เลขสองถูกปะแต่จอร์จของเราก็ยังติดกับจ๊ะอยู่ถูกไหม หรืออีกกรณีหนึ่งครับพี่น้องครับถ้าจอร์จของเราเป็นเลขสอง จิวของเราเป็นเลขสี่ยังไงซะจอร์จของเราก็ยังติดกับจ๊ะอยู่ถูกไหมดังนั้นเนี่ยไม่ว่าสองอันนี้ต่อให้มันสลับกันแค่ไหนเจ้าจอร์จกับเจ้าจ๊ะเนี่ยก็จะอยู่ติดกันนะดังนั้นข้อนี้ครับถูกต้องผิดข้อหนึ่งถูกข้อหนึ่งนะข้อนี้เวลาฝนฝนเลขสี่กันนะครับผมไป ไปอีกข้อครับพี่น้องปุ๊บอีกข้อหนึ่งเขาบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่าจิ๋วนั่งติดกับแจ๋วจิ๋วอยู่ไหนเอ่ยจิ๋วอยู่ไหนเอ่ยอ่ะจิ๋วอยู่นี่ จิ๋วมีสองกรณีนะเออติดกับแจ๋วจริงไหมครับอ่าพี่น้องอาจจะจริงก็ได้ถ้าเกิดกรณีนี้จิ๋วจะติดกับแจ๋วดังนั้นอาจจะไม่จริงก็ได้โอเคไหมครับดังนั้นข้อนี้คือไม่แน่ชัดเนาะส่วนข้อสุดท้ายครับพี่น้องอ่าข้อนี้ผมเอามาทบทวนให้นะครับอืมทบทวนให้พี่น้องครับเรื่องเนี้ยมันคือวงกลมถูกไหมวงกลมเนี่ยเขามีคนทั้งหมดก็คือสิบคนนี่มีอยู่สิบคนแต่ถ้าเกิดเรื่องวงกลมเนี่ยถ้าจะเปลี่ยนวิธีนั่งอันเนี้ยเขาเรียกว่าเรื่องเรียงสับเปลี่ยนนะครับพี่น้องเรื่องเรียงสับเปลี่ยนที่เป็นวงกลมเนี่ยเวลาเขาคิดเขาจะให้มีคนอยู่หนึ่งคนเนี่ยเป็นหลักไว้ก่อนโอเคป่ะดังนั้นไอ้ที่เหลือเนี่ยมันสามารถที่จะสลับกันมั่วตัวได้นะจริงๆแล้วถ้าเป็นวงกลมถ้าจะมีวิธีการนั่งทั้งหมดมันจะต้องกลายเป็น n แล้วก็ลบหนึ่งแล้วก็แฟกเนาะหรือจริงๆมันคือสิบลบไปหนึ่งทั้งหมดแฟกหรือข้อนี้คือเก้าแฟกนะพี่น้องนะข้อนี้ถ้าถูกต้องจริงๆคือเก้าแฟกนะพี่น้องเออข้อนี้เขาพูดผิดนะครับมันแตกต่างจากการเนี่ยยืนเป็นแถวกระดานแบบนี้อ่าถ้ายืนเป็นแถวกระดานเนี่ยมีอยู่สิบคนเนาะเราก็จะเขียนไปเลยครับว่าเรียงสับเปลี่ยนกันได้เนี่ยสิบแฟกนะแตกต่างกันนะอ่าตรงนี้ครับผมก็เอามาทบทวนให้นะพี่น้องเออผิดอันหนึ่งไม่แน่ชัดอันหนึ่งข้อนี้ครับเวลาฝนฝนเลขสี่นะพี่น้องครับอ่าข้อนี้คือเท็จเลยเนาะโอเคครับพี่น้องวันนี้หมดแล้วอ่ะจบแล้วเนาะอืมจบแล้ววันนี้ผมต้องบอกก่อนด้วยนะครับว่าขอโทษมากขอโทษมากๆครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมอินเทอร์เน็ตผมเนี่ยอินเทอร์เน็ตเนี่ยครับมันกระตุกมากเลยอ่ะเออผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมมันกระตุกมากๆเลยพี่น้องผมพยายามแก้นะครับอืมผมพยายามแก้อยู่แต่ว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปอัปโหลดนะอัปโหลดใน YouTube นะครับเอออันนี้จะไม่กระตุกแล้วพี่น้องอ่าวันนี้ได้สี่เต็มห้าเนาะเร็วมากครับเออวันนี้แป๊บเดียวนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปแก้ไปแก้ไขต่อก่อนนะเออได้สามข้อครับเอ้ยสามข้อคือโอเคอย่าต่ำกว่าสามเพราะสามข้อก็เต็มห้านะพี่น้องเนาะขอบคุณพี่น้องทุกคนมากๆนะครับไว้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะวันนี้เครื่องกระตุกมากๆไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเนาะโอเคครับพี่น้องครับวันนี้ก็หมดแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่นะครับวันอังคารหน้าคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะบ๊ายบายจ้า สวัสดีครับ